เธอภาวนาขอให้มีลูกทุกคืน จนวันหนึ่งเด็กทารกปรากฏอยู่หน้าประตูบ้านของเธอจริงๆแต่มันไม่ใช่เรื่องน่ายินดีอย่างที่คิด เพราะตั้งแต่นั้นมาบ้านทั้งหลังเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะที่ไม่มีใครเห็นตัวตน และความลับของคืนฝนตกคืนนั้นกำลังจะถูกเปิดเผย หญิงสาวชื่อมินตราอาศัยอยู่ในบ้านไม้หลังเล็กกลางป่าเงียบสงัด ทุกคืนเธอคุกเข่าลงหน้าหิ้งพระ มือที่สั่นไหวประสานกันแน่น ริมฝีปากเอ่ยคำอธิษฐานเบาๆขอให้มีลูกสักคน เสียงลมพัดผ่านช่องหน้าต่าง กลิ่นไม้เก่าผสมกลิ่นเทียนหอมลอยอบอวล ในความเงียบมีเพียงเสียงนาฬิกาเดินติ๊กตอก และหัวใจของมินตราที่เต้นแรงด้วยความหวัง คืนแล้วคืนเล่าเธอยังคงภาวนา เธอวางตุ๊กตาผ้าไว้ข้างหมอน จ้องมองมันเหมือนลูกจริงๆยิ้มทั้งน้ำตาก่อนจะหลับไป จนกระทั่งคืนหนึ่งฝนตกหนัก เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นทั่วฟ้า บ้านไม้สั่นสะเทือนเหมือนจะพัง มินตราใจตื่นกลางดึก เสียงเคาะประตูดังขึ้น ก๊อกก๊อกก๊อก เธอขมวดคิ้วมองไปที่บานประตูไม้ที่ไหวตามแรงลม หัวใจเธอเต้นถี่ความกลัวแผ่ซ่านทั่วร่าง เธอจุดตะเกียงเดินช้าๆไปยังประตู มือเธอสั่นจนแทบจับลูกบิดไม่อยู่ เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้งหนักกว่าเดิม เธอกลั้นหายใจแล้วค่อยๆเปิดประตูออก แสงฟ้าแลบสว่างวาบ ที่หน้าประตูมีตะกร้าสานเก่าๆวางอยู่ ภายในห่อด้วยผ้าขาวสะอาด เสียงร้องแผ่วเบาดังออกมาจากข้างใน มินตราชะงัก เธอค่อยๆก้มลงเปิดผ้าออก ภายในคือทารกตัวเล็กผิวขาวซีด ดวงตาปรือขึ้นมาช้าๆแล้วจ้องตรงมาที่เธอ เธออุ้มเด็กขึ้นมากอดไว้แน่น น้ำตาไหลด้วยความปลื้มปีติ เธอพูดเสียงสั่นพระเจ้าคงได้ยินคำอธิษฐานของฉัน แต่แล้วร่างของทารกเย็นเฉียบ เย็นจนผิดปกติ มินตรารู้สึกเหมือนอ้อมแขนถูกแช่ในน้ำแข็ง ลมหายใจของเด็กไม่มีแม้แต่น้อย เธอตกใจจ้องมองใบหน้าของทารกอีกครั้ง ดวงตาเด็กน้อยเปิดกว้าง ไม่มีการกระพริบ ริมฝีปากใส่ยะยิ้มช้าๆราวกับมีชีวิต เสียงลมหยุดนิ่งทั่วทั้งบ้าน แสงตะเกียงสั่นไหว และในเงามืดหลังบานประตู มีเงาของใครบางคนยืนอยู่เงียบๆไม่ไหวติง มินตราแข็งค้างอยู่ตรงนั้น เสียงหัวใจของเธอเต้นแรงราวกับจะทะลุออกมาจากอก เธอพยายามหายใจเข้าแต่ลมหายใจเหมือนติดอยู่กลางลำคอ มือที่อุ้มทารกเริ่มสั่นเทาอย่างควบคุมไม่ได้ เธอเหลือบตามองไปยังเงามืดหลังบานประตู เงานั้นนิ่งสนิท แต่กลับรู้สึกได้ถึงการจ้องมองที่เย็นเยือก ราวกับมีดวงตาหลายคู่ซ่อนอยู่ในความมืดนั้น ใครอยู่ที่นั่น เสียงของมินตราเบาหวิวจนแทบไม่ได้ยิน ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงลมหายใจเบาๆคล้ายเสียงเด็กทารกตามมาอีกครั้ง เธอค่อยๆถอยหลัง ประคองทารกไว้แนบอก แล้วรีบปิดประตูอย่างแรงจนเสียงไม้ดังลั่นไปทั่วบ้าน เธอหอบหายใจแรงร่างทั้งร่างสั่นสะท้าน มินตรารีบจุดตะเกียงดวงใหญ่ขึ้นอีกดวง แสงไฟอบอุ่นกระพริบส่องไปทั่วห้อง ทารกในอ้อมแขนหลับตาแน่นเหมือนหมดแรง ผมเส้นละเอียดชื้นเหงื่อเกาะบนหน้าผากเล็กๆเธอเอาผ้าห่มห่อเด็กไว้ แล้วเดินไปวางในเปลไม้เก่าที่เธอเก็บไว้ตั้งแต่วันแต่งงาน กลิ่นไม้ผสมกลิ่นฝุ่นโชยอ่อนๆในหัวของมินตรามีแต่คำถาม ใครกันที่เอาเด็กมาทิ้งไว้หน้าบ้านกลางดึกแบบนี้ เธอมองไปยังนาฬิกาเก่า เข็มยาวชี้ไปที่เลขสาม ตีสามตรง ฝนยังตกไม่หยุดเสียงฟ้าร้องไกลๆก้องสะท้อนมาจากภูเขา มินตราห่มผ้าให้เด็กอีกชั้น ก่อนจะนั่งลงข้างเปลจ้องใบหน้าเล็กๆที่หลับสงบ เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นบางอย่างในอก เหมือนหัวใจที่เคยว่างเปล่ากลับมีแสงเล็กๆจุดขึ้น แต่แล้ว เสียงบางอย่างดังขึ้นจากมุมห้อง เสียงแครกเหมือนไม้แตก มินตราหันไปมองเห็นเพียงเงาของเฟอร์นิเจอร์สะท้อนแสงตะเกียง เธอกลืนน้ำลาย บอกตัวเองว่าอาจเป็นเพราะลมพัด แต่เสียงนั้นดังขึ้นอีก คราวนี้ชัดเจน เหมือนเสียงฝีเท้าเบาๆเดินลากไปมาบนพื้นไม้ แกรกแกรก มินตราเริ่มหายใจถี่ เธอลุกขึ้นถือไฟตะเกียงเดินช้าๆไปทางต้นเสียง ที่มุมห้องมีตุ๊กตาผ้าตัวหนึ่งวางอยู่ ตุ๊กตาที่เธอมักกอดเวลาภาวนา มันล้มคว่ำอยู่บนพื้น แต่ตอนเธอจำได้ดีว่าก่อนหน้านี้มันถูกวางไว้บนโต๊ะ เธอค่อยๆก้มลงจะหยิบ ทันใดนั้นเองเสียงเด็กร้องแหลมสูงดังลั่นจากเปล มินตราสะดุ้งสุดตัวตะเกียงเกือบหล่นจากมือ เธอหันกลับไปมองเห็นทารกนอนดิ้นในเปล ผ้าห่มหลุดออกเผยให้เห็นแขนขาที่ขาวซีดผิดธรรมชาติ เธอรีบวิ่งเข้าไปอุ้ม เด็กยังร้องไม่หยุดเสียงดังขึ้นเรื่อยๆจนหูอื้อ มินตรากล่อมแล้วกล่อมอีก แต่ทันใดนั้นเสียงร้องก็หยุดลงอย่างกระทันหัน เงียบ เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจของเธอเอง มินตรามองหน้าทารกอีกครั้ง ดวงตาเล็กๆเปิดขึ้น แต่คราวนี้เป็นสีดำสนิททั้งลูก ไม่มีตาดำไม่มีแววตา เด็กยิ้มให้เธอ ริมฝีปากเล็กๆขยับพูดบางคำ เสียงนั้นเบาเหมือนกระซิบ แม่ มินตราตัวแข็งขนลุกทั่วทั้งร่าง มือที่อุ้มเด็กเริ่มสั่นจนแทบหลุด เธอถอยหลังชนกับขาโต๊ะ ตะเกียงล้มลงแสงไฟดับพรึบ บ้านทั้งหลังมืดสนิท มีเพียงเสียงฝนตกกระทบหลังคา และเสียงหัวเราะของเด็กดังสะท้อนอยู่ในความมืด เสียงนั้นไม่ได้มาจากจุดเดียว แต่มาจากทุกทิศทาง มินตราควานหาตะเกียง มือเธอไปโดนของแข็งบางอย่าง เธอคิดว่าเป็นตะเกียงแต่พอคลำดูกลับรู้สึกถึงนิ้วมือเล็กๆเย็นเฉียบ เธอกรีดร้องสุดเสียง แล้วแสงฟ้าแลบก็สว่างวาบอีกครั้ง เธอเห็นเด็กยืนอยู่กลางห้อง เปล่าที่เคยอยู่หงายคว่ำอยู่ข้างๆ เด็กมองตรงมาที่เธอ บนหน้าอกของเด็กมีรอยมือของผู้ใหญ่ชัดเจน เหมือนเคยถูกจับกดอย่างรุนแรง เจ้ามาจากไหนกัน มินตราพูดเสียงสั่นน้ำตาไหลไม่หยุด เด็กไม่ตอบเพียงยื่นมือมาทางเธอ ปลายนิ้วนั้นเปื้อนโคลนและเลือดจางๆ ทันใดนั้นประตูบ้านเปิดออกเอง ลมแรงพัดเข้ามา เสียงเด็กอีกหลายเสียงดังขึ้นพร้อมกัน ราวกับมีทารกนับสิบร้องอยู่รอบบ้าน มินตราปิดหูแน่น เธอกรีดร้องให้เสียงทั้งหมดหยุด แต่เสียงร้องกลับดังขึ้นเรื่อยๆ จนกระจกหน้าต่างเริ่มสั่นระรัว เธอล้มลงกับพื้น ตะเกียงกลิ้งออกไปแล้วติดไฟอีกครั้ง เปลวไฟส่องให้เห็นบางสิ่งอยู่มุมห้อง ผนังไม้มีรอยมือเล็กๆเปื้อนโคลนเต็มไปหมด เหมือนมีเด็กมากมายปีนป่ายอยู่บนกำแพง เธอมองกลับไปที่เด็กคนนั้น เขายังยืนอยู่ที่เดิมแต่ตอนนี้กำลังยิ้มกว้าง ริมฝีปากฉีกยาวจนถึงแก้ม และเสียงหัวเราะแหลมสูงดังขึ้นอีกครั้ง มินตราคลานหนีไปที่ประตูหลังบ้าน มือเธอควานหาลูกบิด แต่ประตูเหมือนถูกล็อกจากด้านนอก เธอเคาะแรงๆร้องขอให้ใครสักคนช่วย ทว่าเสียงฝนกลบทุกอย่าง เธอหันกลับมาเห็นเด็กอยู่ตรงหน้าเธอแล้ว ใกล้จนได้กลิ่นเนื้อเปียกชื้นและกลิ่นดินปนเลือด ดวงตาสีดำคู่นั้นสะท้อนแสงไฟวูบวาบ เด็กเอื้อมมือมาสัมผัสแก้มเธอ ผิวเย็นเหมือนน้ำแข็ง แม่ เสียงกระซิบอีกครั้งดังขึ้น แต่มันฟังดูไม่เหมือนเสียงเด็กคนเดิม เป็นเสียงผู้หญิงอีกคนหนักแน่นและเศร้าลึก มินตราชะงัก เธอมองลึกเข้าไปในดวงตาของเด็ก ภาพในหัวแล่นวาบ เธอเห็นหญิงสาวอีกคนในชุดขาดขาด อุ้มทารกเดินอยู่กลางฝน ร้องไห้และล้มลงที่หน้าบ้านหลังนี้ ภาพนั้นหายวับไป เหลือเพียงเด็กในอ้อมแขนของเธอ มินตราเริ่มรู้สึกหนาวเยือกไปทั้งตัว เหมือนอุณหภูมิในบ้านลดลงทันที เสียงลมหวนจากปล่องไฟดังครืด กลิ่นไม่ควันแรงขึ้น เธอเหลือบมองตะเกียงเห็นเปลวไฟลุกแรงจนแทบไม่ผ้าม่าน เธอรีบวิ่งไปดับไฟแต่เมื่อหันกลับมาเด็กหายไป เปลที่คว่ำอยู่กลับตั้งตรงเหมือนเดิม ผ้าห่มถูกพับเรียบร้อยอย่างประณีต ราวกับไม่เคยมีใครอยู่ตรงนั้นมาก่อน มินตราหยุดนิ่ง หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เธอค่อยๆเดินไปยังประตูหน้า ฝนหยุดตกแล้ว อากาศนิ่งเงียบจนได้ยินเสียงหยดน้ำไหลจากชายคา เธอเปิดประตูออก ตะกร้าสานใบเดิมวางอยู่ตรงนั้น เหมือนตอนแรกที่เธอเจอ แต่คราวนี้ข้างในไม่มีเด็ก มีเพียงตุ๊กตาผ้าตัวเก่าที่เธอเคยภาวนาไว้ บนหน้าตุ๊กตามีคราบดินและเลือดเป็นรูปมือเล็กๆ มินตราทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลพรากเธอกอดตุ๊กตาไว้แน่น หัวใจเธอปั่นป่วนระหว่างความกลัวกับความเศร้า เสียงในหัวเริ่มดังขึ้น เสียงเดิมที่เคยได้ยินตอนกลางคืน เสียงของเด็กพูดซ้ำๆ แม่อธิษฐานไว้ใช่ไหม หนูมาหาแล้ว อย่าทิ้งหนูนะแม่ มินตราปิดหูแน่นร้องขอให้เสียงนั้นหยุด แต่ยิ่งเธอปิดหู เสียงนั้นยิ่งดังขึ้น ดังจนรู้สึกเหมือนมีใครมากระซิบอยู่ข้างหูจริงๆ น้ำตาเธอไหลไม่หยุด มือที่กอดตุ๊กตาเริ่มเปียกเย็นจากของเหลวที่ซึมออกมา เธอก้มมอง เลือดสีแดงเข้มไหลออกจากรอยเย็บของตุ๊กตา ซึมช้าๆจนเปรอะมือเธอทั้งสองข้าง หัวใจของมินตราแทบหยุดเต้น และในขณะเดียวกันเสียงเด็กหัวเราะเบาๆก็ดังขึ้นอีกครั้ง ใกล้จนได้ยินชัดว่ามันมาจากในอกของเธอเอง มินตราหอบหายใจแรง เธอรู้สึกเหมือนอากาศในบ้านเริ่มหนาแน่น เหมือนมีบางสิ่งบดบังช่องทางหายใจของเธอ กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งอยู่ในอากาศ เธอโยนตุ๊กตาออกไป มันตกกระแทกพื้นอย่างแรง เสียงหัวเราะเงียบหายไปเพียงชั่วขณะ จากนั้นเสียงเด็กร้องแผ่วๆก็เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง มินตราเอามืออุดหู แต่เสียงนั้นกลับดังก้องในหัว แม่ทำไมทิ้งหนู แม่บอกว่าอยากได้หนูไม่ใช่หรือ เสียงนั้นฟังดูเศร้าเหมือนร้องให้อยู่ใกล้ๆ มินตราสั่นไปทั้งตัว เธอวิ่งออกจากบ้านทันที ฝนเริ่มตกอีกครั้งเสียงดังราวกับฟ้าถล่ม เธอวิ่งเท้าเปล่าผ่านพื้นโคลนที่ลื่นและเย็นเฉียบ น้ำฝนสาดเข้าหน้าแสบตาเหมือนกรด เธอวิ่งจนถึงต้นโพใหญ่หน้าทางเข้าหมู่บ้าน ใบไม้ไหวแรงเสียงดังเสียดสีกันราวกับกระซิบ มินตราเงยหน้ามองเห็นเงาดำเล็กๆหลายร่าง พวกมันปีนอยู่บนกิ่งไม้ รูปทรงคล้ายเด็กแต่ไม่มีหน้าไม่มีตา หัวใจของมินตราเต้นแรงจนหูอื้อ เธอถอยหลังอย่างช้าๆแต่เท้าเหยียบของบางอย่างนุ่มๆเธอก็มองเห็นตุ๊กตาผ้าที่เธอโยนออกมาจากบ้าน มันเปียกโชกไปด้วยเลือด บนผ้าที่ยับยุยี่มีรอยนิ้วมือเล็กๆทาบอยู่ทั่ว และตรงกลางหน้าอกมีรูขาดใหญ่ ภายในนั้นมีบางอย่างเคลื่อนไหว เธอมองใกล้ขึ้น เห็นดวงตาคู่เล็กๆลืมขึ้นมาช้าๆจากในตุ๊กตา มินตรากรีดร้องสุดเสียง ถอยหลังจนสะดุดรากไม้ล้มลง มือเปื้อนโคลนเต็มไปหมด เธอลุกขึ้นได้ยินเสียงฝีเท้าตามหลังมา เสียงก้าวเล็กๆแฉะๆเดินไล่หลังในโคลน เธอหันกลับไปไม่มีใคร แต่เสียงหัวเราะของเด็กยังคงลอยมากับลม แม่อย่าหนีหนู เสียงนั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ใกล้จนได้ยินเสียงหายใจ มินตราวิ่งอีกครั้ง จนถึงบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน เป็นบ้านของยายคำแม่เฒ่าที่เธอเคารพ ไฟในบ้านยังสว่าง มินตรารีบเคาะประตูแรง ยายคำช่วยหนูด้วย ประตูเปิดออก ยายคำมองหน้าเธอสีหน้าเต็มไปด้วยความตกใจ มินตราเจ้าไปทำอะไรมาหน้าซีดเชียว มินตราสั่นสถาน ยายเด็กเด็กคนนั้นเข้ามาหาหนู ยายคำดึงเธอเข้าบ้านรีบปิดประตูแน่น กลิ่นธูปลอยอยู่ทั่วห้อง รูปพระและเครื่องรางแขวนอยู่บนฝาผนัง ยายคำจุดเทียนอีกเล่ม พูดให้ยายฟังสิว่าเกิดอะไรขึ้น มินตราพูดเสียงสั่น หนูอธิษฐานทุกคืนขอให้ได้ลูกสักคนแล้วคืนนี้เด็กก็ปรากฏที่หน้าประตูบ้าน เธอกลืนก้อนสะอื้น แต่เขาไม่ใช่เด็กธรรมดายายเขาเย็นเหมือนศพดวงตาสีดำสนิท ยายคำเงียบไปครู่หนึ่ง สายตาเต็มไปด้วยความรู้สึกหนักแน่นและหวาดหวั่น มินตราเจ้าได้ไปภาวนาที่ศาลเก่าหลังป่าหรือไม่ มินตราพยักหน้าเบาๆใช่จะหนูไปทุกคืนหนูจุดเทียนไว้ขอพรที่นั่น ยายคำถอนหายใจแรง ศาลนั้นไม่ใช่ศาลพระธรรมดามันคือศาลของวิญญาณแม่ที่ตายทั้งกลมเมื่อหลายสิบปีก่อน มินตราเบิกตากว้าง หมายความว่ายังไงยาย หญิงคนนั้นตายพร้อมลูกในท้องถูกสามีทำร้ายจนขาดใจเธอสาปแช่งไว้ว่าจะกลับมาหาลูกไม่ว่าชาติไหนก็ตาม มินตรารู้สึกเลือดในร่างเย็นเฉียบ เธอนึกถึงตอนที่อธิษฐานเสียงลมเสียงเทียนที่ดับเอง เธอไม่เคยรู้เลยว่าเธอกำลังขอจากวิญญาณ ยายคำลุกขึ้นหยิบผ้าขาวม้าผืนหนึ่งมาวางบนพื้น คืนนี้เจ้าต้องอยู่กับยายอย่าออกไปไหนเด็ดขาด แต่ก่อนที่ยายจะพูดจบเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น ก๊อกก๊อกก๊อก ทั้งสองคนชะงัก ยายคำมองมินตราสายตาเตือนให้เงียบ เสียงเคาะดังขึ้นอีก ช้ากว่าเดิมหนักกว่าเดิม มินตรากลั้นหายใจ ยายคำหยิบมีดพระในมือ เดินไปที่ประตูอย่างระมัดระวัง ใครนะ ไม่มีคำตอบ ยายคำยกมีดขึ้นพร้อมจะเปิด แต่ก่อนที่เธอจะทำเสียงเด็กหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากหลังประตู แม่หนูมาหาแล้ว มินตรากรีดร้อง ยายคำรีบตะโกนอย่าเปิด แต่ประตูเปิดออกเองอย่างแรง ลมพัดเข้ามาดับเทียนทั้งหมดในบ้าน ความมืดเข้าครอบคลุม แสงฟ้าแลบสว่างวาบ เงาเด็กตัวเล็กยืนอยู่ตรงธรณีประตู ดวงตาดำมืดไม่สะท้อนแสงใดๆมินตราถอยหลังยายคำยกมีดขึ้น แต่ร่างของเด็กหายวับไป เหลือเพียงเสียงหัวเราะสะท้อนอยู่รอบบ้าน ยายคำท่องบทสวดเสียงดัง เสียงนั้นก้องไปทั่ว มินตรานั่งกุมหัวใบหน้าซีดราวกระดาษ ภาพในหัวเธอเริ่มซ้อนกัน หญิงที่ตายใต้ต้นโพ เด็กในตะกร้า เสียงหัวเราะที่คุ้นหู ยายคำวางมีดลงจับมือมินตราแน่น เจ้าไม่ได้ถูกหลอกง่ายๆหรอก มันผูกพันกับเจ้าแล้ว มันคือเด็กในคำอธิษฐานของเจ้าเอง มินตรามองหน้าเท่าด้วยสายตาว่างเปล่า หมายความว่าเขาเป็นลูกของหนูจริงๆหรือ ยายคำพยักหน้าเบาๆลูกที่เจ้าขอแต่ไม่ได้บอกว่าขอจากสิ่งใด มินตราเริ่มร้องไห้ เธอรู้สึกถึงความผิดมหันต์ในใจ ถ้าอย่างนั้นหนูต้องทำยังไง ยายคำเดินไปหยิบขันน้ำมนต์ ต้องคืนเขาไปสู่ที่เดิมคืนไปยังศาลนั้นก่อนรุ่งสาง แต่ต้องไปตอนตีสี่เท่านั้นเพราะเป็นเวลาที่โลกคนเป็นและคนตายเปิดทางให้กันได้ มินตราพยักหน้าทั้งที่ขาแทบไม่มีแรง เธอจับผ้าห่มคลุมไหล่เดินตามยายคำออกจากบ้าน ฝนหยุดตกแล้ว แต่หมอกหนาทึบปกคลุมทั้งหมู่บ้าน ทั้งสองเดินผ่านทางแคบในป่า เสียงแมลงกลางคืนดังระงม กลิ่นดินเปียกโชยขึ้นทุกย่างก้าว ในมือมินตรากอดตุ๊กตาผ้าแน่น เธอรู้ว่าเด็กอยู่ในนั้น เพราะทุกครั้งที่เธอก้าวเดินเธอได้ยินเสียงหายใจแผ่วๆดังขึ้นจากในตุ๊กตา เมื่อมาถึงศาลเก่า แสงเทียนที่ยายคำถือไว้สั่นไหว ศาลไม้ผุพังยืนอยู่ท่ามกลางเงาไม้ มีผ้าขาวผืนหนึ่งผูกไว้ตรงเสา รอยคราบเลือดยังคงอยู่ มินตราคุกเข่าลงตรงหน้า น้ำตาไหลพรากไม่หยุด เธอวางตุ๊กตาลงตรงแท่นไม้ หนูขอโทษหนูไม่รู้ว่าหนูขอจากใคร เสียงในป่าหยุดนิ่งทันที เธอเงยหน้าขึ้น เห็นเงาผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่หลังศาล ผมยาวเปียกแนบหลัง ใบหน้าซีดเหมือนกระดาษ อุ้มเด็กเล็กไว้ในอ้อมแขน มินตราตัวสั่นเทา เธอพนมมือ คืนเขาให้เจ้าแล้วโปรดปล่อยข้าไป วิญญาณหญิงสาวค่อยๆยิ้ม น้ำตาไหลจากดวงตาข้างหนึ่ง เธอก้มลงจุมพิตหน้าผากเด็กในอ้อมแขน แล้วค่อยๆมองมินตรา ลูกของข้าได้พบความรักแล้วขอบใจที่เลี้ยงเขาในค่ำคืนสุดท้าย แสงจางๆเริ่มเปล่งออกจากร่างของหญิงและเด็ก มันสว่างขึ้นเรื่อยๆ จนทั้งศาลเต็มไปด้วยแสงขาวนุ่มนวล มินตราหลับตาน้ำตาไหลไม่หยุด เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง ศาลว่างเปล่า ไม่มีตุ๊กตาไม่มีเงาเด็ก มีเพียงแสงจันทร์ส่องผ่านช่องไม้ และเสียงลมหายใจของตัวเธอเอง ยายคำจับไหล่เธอเบาๆ ทุกสิ่งจบแล้ว แต่มินตรารู้ว่ามันยังไม่จบ เพราะเมื่อเธอเดินกลับบ้าน เสียงเด็กร้องเบาๆก็ดังขึ้นจากในอกของเธออีกครั้ง เหมือนเสียงหัวใจของใครบางคนที่ไม่เคยจากไปเลย มินตราหยุดเดินกลางทาง หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก เธอยืนตัวแข็งอยู่ท่ามกลางหมอกหนาที่ปกคลุมทางกลับบ้าน เสียงร้องเบาๆในอกของเธอยังคงดังต่อเนื่อง เสียงนั้นไม่ได้ดังจากภายนอก แต่มันอยู่ข้างใน อยู่ลึกลงไปในอกเหมือนมีชีวิตอยู่ในนั้นจริงๆ เธอเอามือกดที่หน้าอก รู้สึกถึงการเต้นที่ไม่ใช่จังหวะของหัวใจตัวเอง มันเต้นพร้อมเสียงหัวเราะของเด็ก เบาแต่ชัดเจน แม่หนูอยู่ตรงนี้ มินตราสะดุ้งเฮือก เธอถอยหลังไปชนต้นไม้ สายตาเหลือบมองรอบตัว หมอกหนาจนแทบมองไม่เห็นทาง เสียงลมหวนดังขึ้นช้าๆคล้ายเสียงกล่อมเด็ก ท่วงทำนองนั้นเธอจำได้ เป็นบทเพลงที่เธอเคยร้องตอนภาวนาในคืนแรก เธอเริ่มสั่น น้ำตาเอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัว ไม่แม่ไม่ใช่แม่ของเจ้า แต่เสียงเด็กตอบกลับ หนูเลือกแม่แล้ว มือของมินตราเริ่มสั่น เธอหันกลับไปทางหมู่บ้าน ยายคำ ยายอยู่ไหน เสียงเธอสะท้อนกลับมาในความว่างเปล่า ไม่มีคำตอบไม่มีเสียงฝีเท้า มีเพียงเสียงหัวเราะของเด็กที่เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง รอบตัวเธอหลายเสียงซ้อนกัน เธอเริ่มวิ่ง โคลนกระเด็นเต็มขา ผมเปียกชุ่มแนบหน้า เธอไม่หันกลับไม่แม้แต่จะมองด้านหลัง แต่ยิ่งวิ่งเสียงก็ยิ่งใกล้ แม่รอหนูด้วย เมื่อถึงบ้าน ประตูไม้ที่เธอปิดไว้แน่นตอนออกไปกลับเปิดอ้าอยู่ ลมพัดม่านปลิว เสียงประตูดังเอียดเหมือนมีคนผลักจากข้างใน มินตราค่อยๆเดินเข้าไป ข้างในมืดสนิท กลิ่นเทียนเก่ากับกลิ่นดินชื้นตลับอวน เธอควานหาตะเกียง แต่ทันทีที่ไฟติดขึ้น ทุกอย่างในบ้านเปลี่ยนไป โต๊ะหายไป เก้าอี้วางกระจัดกระจาย และที่กลางห้องมีรอยเท้าเล็กๆเต็มไปหมด มินตราเดินตามรอยเท้านั้นไป มันพาเธอไปถึงเตียง เตียงที่เธอเคยนอนภาวนา ผ้าห่มถูกพับเรียบร้อย แต่บนหมอนมีผมเส้นเล็กๆกระจายอยู่ เธอแตะเบาๆ ผมนั้นยังอุ่น เธอกลั้นน้ำตา หัวใจเต้นแรงอีกครั้ง เธอหันไปทางเปลไม้ ที่ว่างเปล่า แต่มีเสียงดังแผ่วออกมาจากข้างใต้ แม่หนูหนาว มินตราคุกเข่าลง ค่อยๆยกผ้าคลุมเปลขึ้น ใต้เปลมีเงาของเด็กตัวเล็กนั่งอยู่ เขาหันหน้ามามอง ดวงตาคู่เดิมสีดำสนิท แต่คราวนี้มีน้ำตาไหลออกมา แม่ไม่รักหนูเหรอ มินตราน้ำตาไหลพราก เธอเอื้อมมือไป แม่รักแม่รักลูกแต่ลูกต้องไปที่ของลูกนะ เด็กส่ายหน้า หนูอยู่ที่นี่หนูเป็นของแม่ ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูดังขึ้น ก๊อกก๊อกก๊อก มินตราชะงัก เสียงนี้เหมือนเดิม เสียงเดียวกับคืนนั้น ประตูเปิดออกเองช้าๆลมแรงพัดเข้ามา ฝุ่นและใบไม้ปลิวกระจาย และที่ธรณีประตู หญิงสาวคนเดิมยืนอยู่ ผมเปียกแนบตัว ชุดขาวเปื้อนดิน แต่ใบหน้าคราวนี้ไม่โกรธไม่เศร้า เต็มไปด้วยความว่างเปล่า เธอพูดเสียงเรียบ คืนลูกให้ข้าเถอะเขาไม่ควรอยู่ที่นี่ มินตราสั่น หนูคืนแล้วหนูพาไปที่ศาลแล้ว หญิงคนนั้นยิ้มบางๆเจ้าเอาแต่กายไปแต่ใจเขายังอยู่กับเจ้า มินตราก็มองหน้าอกตัวเอง เธอรู้สึกได้ถึงแรงเต้นที่แปลกประหลาด เหมือนหัวใจอีกดวงเต้นอยู่ในนั้น หนูไม่รู้จะทำยังไง หญิงคนนั้นยื่นมือออกมา จงยอมให้เขากลับบ้าน ทันใดนั้นลมในบ้านหยุดนิ่ง ทุกอย่างเงียบสนิท เด็กใต้เปลมองหน้าแม่ของเขา ก่อนจะหันกลับมาทางมินตรา ยื่นมือเล็กๆออกมาแตะที่แก้มเธอ สัมผัสนั้นเย็นจนเหมือนถูกแช่ในน้ำแข็ง แต่กลับเต็มไปด้วยความอ่อนโยน ขอบคุณนะที่รักหนู มินตราร้องไห้ แม่ขอโทษ เด็กยิ้ม แล้วแสงสีขาวนุ่มนวลก็เริ่มส่องออกมาจากตัวเขา ร่างเล็กค่อยๆละลายไปในอากาศ พร้อมกับหญิงคนนั้นที่อุ้มเขาไว้ ทั้งสองค่อยๆหายไป เหลือเพียงเสียงกระซิบสุดท้าย อย่าภาวนาอีกเลย มินตราทรุดลงกับพื้น ทั้งร่างสั่นสะท้าน น้ำตาไหลพรากไม่หยุด เธอรู้สึกถึงความว่างเปล่าครั้งใหญ่ในอก เหมือนบางสิ่งที่อยู่ในนั้นเพิ่งถูกดึงออกไป เธอหลับไปทั้งน้ำตา เมื่อฟ้าสาง เสียงนกในป่าดังแผ่วเบา เธอลืมตาขึ้น บ้านกลับมาเป็นเหมือนเดิม สะอาดไม่มีรอยโคลนไม่มีตุ๊กตา ไม่มีอะไรเลย มินตราลุกขึ้นยืน แสงเช้าอุ่นส่องเข้าทางหน้าต่าง เธอเดินไปยังหิ้งพระ มือยังสั่น แต่เธอกล่าวคำอธิษฐานอีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อขอ แต่เพื่อขอบคุณ ขอบคุณที่ให้แม่รู้ว่าความรักแท้คือการปล่อยวาง น้ำตาเธอหยดลงบนพื้น แต่รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้า เธอปัดฝุ่นโต๊ะจัดหมอนใหม่ และเมื่อกำลังจะออกไปตักน้ำ สายตาเธอเหลือบไปเห็นบางอย่างตรงหน้าประตู เป็นดอกกล้วยไหมสีขาวหนึ่งดอก วางอยู่ในตะกร้าสานใบเดิม ไม่มีจดหมายไม่มีร่องรอยใครผ่านมา เพียงแต่ดอกกล้วยไหมนั้น มีกลิ่นหอมอ่อนๆคล้ายกลิ่นเด็กแรกเกิด มินตราเอื้อมมือไปหยิบ รอยยิ้มบนใบหน้าเธออ่อนโยน แต่เมื่อเธอวางมันลงในแจกัน เธอได้ยินเสียงกระซิบเบาๆจากข้างหู เสียงเดิม เสียงของเด็กที่เธอเคยอุ้มในอ้อมแขน แม่หนูยังอยู่ตรงนี้นะ มินตราหยุดนิ่ง หัวใจเต้นช้าลง แสงแดดลอดผ่านม่านสีทองอ่อน เธอหลับตายิ้มทั้งน้ำตา แล้วพูดเสียงเบา แม่รู้ แม่รู้ว่าหนูไม่ไปไหน เสียงลมหายใจของเธอเบาและสงบ กลิ่นกล้วยไหมหอมอบอวลทั่วห้อง และจากมุมหนึ่งของบ้าน มีเงาเล็กๆวิ่งผ่านกำแพงไปอย่างเงียบงัน เหลือเพียงเสียงหัวเราะแผ่วเบา อบอุ่นไม่ใช่เย็นเยียบอีกต่อไป แต่ในคืนนั้น เมื่อแสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่าง เสียงกล่อมเด็กก็กลับมาดังอีกครั้ง บทเพลงเดิมที่มินตราเคยร้องในคืนแห่งคำอธิษฐาน เพียงแต่ครั้งนี้ เสียงที่ร้องไม่ใช่เธอคนเดียวอีกต่อไป เสียงลมหวนแรงขึ้นอีกครั้งราวกับพายุกำลังจะกลืนทั้งบ้านเข้าไปในความมืด มินตรายืนนิ่งอยู่กลางห้องอุ้มทารกในอ้อมแขนที่เย็นเฉียบ แสงตะเกียงสั่นจนเปลวไฟใกล้จะดับ เธอมองไปรอบๆเงาในมุมห้องยังคงยืนนิ่ง แต่ความรู้สึกกลับบอกว่ามันขยับเข้ามาใกล้ เธอหอบหายใจแรงพยายามก้าวถอยหลัง แต่พื้นไม้ใต้ฝ่าเท้าส่งเสียงเอ็ดอาร์ตเหมือนมีใครอยู่ข้างใต้ เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆจากใต้พื้นบ้าน คล้ายเสียงมือข่วนหรือเสียงเล็บลากผ่านไม้ ใครอยู่ตรงนั้น มินตราตะโกนเสียงสั่นสะท้าน ไม่มีคำตอบมีเพียงเสียงทารกในอ้อมแขนที่หัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นไม่เหมือนเด็ก มันต่ำลึกและเย็นเยียบเหมือนลมที่พัดผ่านป่าช้า เธอแทบทำอะไรไม่ถูก มือเริ่มชา แขนที่กอดเด็กไว้รู้สึกเหมือนถูกดูดพลังออกไปช้าๆ เธอพยายามปล่อยเด็กลงแต่แขนกลับแข็งราวกับหิน ตะเกียงดับลง ความมืดเข้าครอบงำทุกอย่าง ในความมืดนั้นเธอได้ยินเสียงกระซิบใกล้หู เสียงผู้หญิงคนหนึ่งพูดช้าๆขอบคุณที่รับลูกของฉันไว้เขาต้องการแม่ มินตราตัวแข็งทื่อ เสียงหัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก เธอหันไปมองทางต้นเสียง แสงฟ้าแลบส่องผ่านหน้าต่างเพียงเสี้ยววินาที และเธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่งในชุดขาว ผมยาวเปียกน้ำปลายเท้าเปื้อนโคลน ดวงตาว้าว่างมองเธออย่างว่างเปล่า มินตรากรีดร้องสุดเสียง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกจากปาก เธอล้มลงบนพื้นพร้อมกับตะกร้าทารก เสียงหัวเราะของเด็กดังขึ้นทั่วทั้งห้อง จากมุมหนึ่งไปอีกมุมหนึ่ง ดังอยู่รอบตัวไม่หยุด เช้าวันถัดมา ชาวบ้านได้ยินเสียงสุนัขเห่าที่บ้านมินตรา พวกเขาเปิดประตูเข้าไป บ้านทั้งหลังเงียบสงัด ภายในมีเพียงตะกร้าสานใบหนึ่งวางอยู่หน้าหิ้งพระ ภายในตะกร้าไม่มีทารก มีเพียงตุ๊กตาผ้าตัวเล็กๆที่มินตราเคยอธิษฐานถึง แต่มันเปียกชุ่มไปด้วยน้ำ และในตาของตุ๊กตามีรอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้น มินตราไม่อยู่ที่นั่นอีก ไม่มีใครพบเธออีกเลย แต่บางคืนชาวบ้านที่เดินผ่านบ้านไม้หลังนั้น มักได้ยินเสียงกล่อมเด็กเบาๆลอยออกมาจากในบ้าน พร้อมเสียงทารกหัวเราะในความมืด และในยามที่ฝนตกหนัก หน้าประตูไม้เก่าๆหลังนั้น จะมีตะกร้าสานใบหนึ่งปรากฏขึ้นอีกครั้ง ห่อด้วยผ้าขาวสะอาด และเสียงเคาะประตูเบาๆจะดังขึ้นสามครั้ง ก๊อกก๊อกก๊อก ไม่มีใครกล้าเปิดมัน เพราะทุกคนรู้ว่า คำอธิษฐานของมินตรา ยังไม่จบลงเลย